สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศงานบุญวัดอยู่ฝรั่งเศสเนาะค่ะ เป็นจั่งใด อันนี้ก็เป็นวัดลาวไทยนะคะ สมาคมคนลาวในประเทศฝรั่งเศส เพิ่นตั้งขึ้นมาเนาะค่ะ วัดก็ประมาณนี้ล่ะจ้า มื้อนี้คนบ่หลายเนาะค่ะ มันเป็นงานบุญเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะ มีสังฆทานขายนำเด้อค่ะ พาไปกราบพระข้างในกันค่ะ ไหว้พระแป๊บนึงก็ขอตัวออกมาข้างนอกก่อนเนาะค่ะ สิถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็มีขนม มีซาลาเปา มีปลาส้ม มีพริก แคบหมู ไข่เป็ด มาขายนำเด้อค่ะ เตรียมตัวใส่บาตรค่ะ มื้อนี้คนบ่หลายเนาะค่ะ ถ้าแม่นงานใหญ่ก็คนก็หลายคัก ใส่บาตรเสร็จแล้วก็พามาเบิ่งรอบๆ วัดเนาะจ้า มีพระแม่กวนอิมด้วย ตรงนี้ก็เป็นห้องรับประทานอาหารเนาะค่ะ มื้อใดเป็นงานใหญ่เพิ่นก็จัดโต๊ะอยู่ข้างนอก ทางวัดเพิ่นก็ถ่ายรูปกิจกรรมต่างๆ ก่อสร้างวัด ก่อสร้างกำแพง มาติดไว้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศในครัวกันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่ครัวเนาะค่ะ มีแต่ผู้งามๆ
นี่ค่ะส้มตำ
ส้มตำนิ่มหน่อย
อันนี้ก็คือโต๊ะกับข้าวสำหรับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญเนาะค่ะ กินข้าวเที่ยงกันก่อนกลับบ้านไผมันค่ะ บรรยากาศคึกคักค่ะ กับข้าวก็เป็นตาแซ่บทุกอย่าง ฝากช่องสาวอีสานสะใภ้ฝรั่งเศสแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ